สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล มาแล้ว เสียงแจ้วแจ้วแวววาน้ำตาลหยดย้อย สาวผู้ไทยมาแล้วจ้ะวันนี้มาทักทายในวันพุธ ในวันพุธวันนี้ก็เป็นวันวิสาขบูชาเป็นวันพระใหญ่แม่นบ่กะสิศรีธัญญาขึ้นแน่จักหน่อย <laughs> บ่แม่นศรีธัญญาหยังดอกจ้าสิพาเฮ็ดอีหยังกินนิดๆหน่อยๆมื้อนี้มีหยังนี่เห็นบ่นี่ มีอะไรมีอะไร เรามีถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวหรือ long bean นั่นเองจ้ะนี่สาวผู้ไทยจะทำอะไร สไตล์สาวผู้ไทยน่ะบ่ผัดบ่หยังดอกจ้ะตำอย่างเดียว โอเคปะเรามีแบบนี้เนาะดูตามสาวผู้ไทยไปแล้วกัน สิบ่เว้าหลายเด้อจ้ะเบิ่งตามวิดีโอที่สาวผู้ไทย นั่นแล้วกัน เพราะว่าเรามีครกมีสาก แล้วก็เพิ่มเติมด้วยนะคะ เรามีแร่เรามีงา งานี่เอาไว้สักก่อนบ่ได้เกี่ยวกันจ้ะ <laughs> นี่จ้ะ มีครกมีสากนี่ จับครกจับให้แน่ๆนี่ครกก็ไม่มีอะไรเปล่าๆก็สาก ไปตำถั่วสิพาตำถั่วง่ายๆ เมนูง่ายๆ แต่บัดอร่อย โอเค ใส่กระเทียมไปนิดหน่อย กระเทียมจ้ะ ลงไปเลยหนึ่งกลีบหนึ่งพอ แต่พริกนี่เอาไปเลยหนึ่งสองสามสี่ใส่หลายเผ็ดหลาย ใส่หน่อยเผ็ดหน่อยสี่หน่วยพอ เวลาเราโขลกพริกเนาะเราจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยก็ได้ หรือว่าผงชูรสเปี้ยงลงไปเลยจบนี่จ้ะมื้อนี้บ่ใส่ผ้ากันเปื้อนเด้อจ้ะเพราะว่ามันบ่เปื้อนนิดหน่อยแล้วก็โขลกค่ะทีนี้ที่สำคัญเราขาดครกกับสากไม่ได้นะคะ เมนูนี้ต้องมีครกและสาก จบบ่สิตำครึ่งหนึ่งสิบ่ตำเมิดดอกจ้า สิตำครึ่งหนึ่งนี่จ้ะแม่นบ่ปาดลงโลดปาดยาวๆสาวผู้ไทยบ่ค่อยปาดดอกจ้ะส่วนหลายสาวผู้ไทยสิปื๊ดเนี่ยสมัยแต่ก่อนทำแบบนี้ได้เลย เราไม่มีมีดเราก็ทำแบบนี้ได้เลย สมัยตะเกาไปอยู่ไฮอยู่หน้านี่แบบนี้เลยจ้ะแล้วก็ยั่วๆนิดหน่อย ซื้อมาหนึ่งถุงเนี่ยหนึ่งถุงสาวผู้ไทยจะตำได้สองครั้ง สาวผู้ไทยจะตำได้สองครั้งตำหลายกินบ่หมดบ่แม่นหยังดอก <laughs> จบ โอเค แล้วใส่ผงนัวบัดนี้เราสิมาปรุง เรามาปรุงเราขาดไม่ได้คือผงนัว1ช้อนชาใส่หลายแซ่บหลายตัว น้ำตาลทรายแดง โอ้ เขย่าไปอีโมอีเซเอาซ่อนข่อยเฮียน้ำตาลทรายแดง ผงเอาค่ะ ผงเอา อุ้งมือหนึ่งจะไม่ใส่เยอะเดี๋ยวมันหวาน นิดหน่อยครึ่งช้อนชา ประมาณนี้ ปลาแดกค่ะ ปลาแดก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 เขย่าเขย่าประมาณ1ช้อน พอเงาก็เอาเลยจ้ะใส่หลายใส่หลายใส่หน่อยใส่หน่อย ตำถั่วจะไม่ใส่ปลาร้าเยอะ สูตรสาวผู้ไทย เอามะเขือเคือลืม มีมะเขือเทศอยู่จ้ะเนี่ย มะเขือเทศหรือว่า มะเขือคือใส่ลงไปจบ ยั่วยั่ว แทนเปรี้ยวแทนมะนาวสาวผู้ไทยจะไม่ใส่มะนาว เพราะว่าใส่มะเขือเทศมันก็อร่อยแล้วเปรี้ยวนิดนิด นี่ยั่ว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  เห็นบ่ง่ายบ่ บอกแล้วว่าสาวผู้ไทยเฮ็ดอีหยัง เมนูง่ายๆ จบแล้วจุบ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  แล้วตำถั่วของเราบ่ต้องซิมแซ่บคือเก่า จับโครกจับโครกให้แน่นๆคือเก่าจ้ะ ยั่วลงเลยใส่จานเข้าไป สี่หน่วยก็สิกินบ่หมดแล้ว หลายคักหลายแน่ นี่แหละ หาอยู่หากิน กินแบบสไตล์สาวผู้ไทย SasinaSweden ในชีวิตในต่างแดนเด้อจ้ะ นี่มันมีติดจังสี่เฮาสิเฮ็ดจังใด นิดหนึ่งแป๊บหนึ่งชแวบแล้ว มีข้าวเหนียวนะจ๊ะ มันติดแบบนี้นะจ๊ะ ถ้าใคร โลกสวยก็ขออภัยนะคะสาวผู้ไทยนี่ ง่ายๆ I am cool นี่ โคเลโคเลแบบนี้นะจ๊ะสไตล์สมัยน้อยๆก็กินแบบนี้แหละใหญ่ย้อนแบบนี้แหละ นกโป๊ะแถมก็ จืดบ่โอ้บ่ได้ ซิมให้ดู นกโป๊ะแถมก็แซ่บมาก แซ่บวัว